ดงภาพรวมเหมือนกับเวลาตายท่านอารมณ์ทั้ง6หรือเปล่า อารมณ์เดียวไม่ได้ฉะทวาริกามรณาสันนาชวนะในภพก่อนๆเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ฉะหรือเปล่า อารมณ์เดียวแต่เขาหมายถึง6คนมารวมกัน เขาเลยใช้ฉะทวาริกะ คราวนี้เรามาดู ตารางสองตารางนี้เราสรุปจากหนังสือเราดูง่ายไม่งั้นท่านอ่านเงี้ย อ่านไปอ่านมาทำไม อ่านไปเสร็จ อ่านกลับมาแล้วก็อ่านกลับไป แล้วก็อ่านกลับมาแล้วก็นอน ไม่รู้เรื่อง เราเลยจับลงตารางจำแนกทวารสามโดยเจตนา ทวารทั้งสาม โดยเจตนา ก็คือเจตนาในอะไรครับ ในโลกิยะเท่าไหร่29เจตนาอยู่ใน29ได้แก่เจตนาในอะไรบ้าง อกุเจเท่าไหร่ มากุเจเท่าไหร่นะ8รูป5แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ ไอ้เจตนาไม่ใช่แล้วนะ29อ๋อ มรรคเท่าไหร่อีก มรรคกุศลเท่าไหร่ ไม่เอาละอันนี้ไม่น่าใช่ เจตนา29มหาอกุศล12มากุศล8เป็น20 29ก็ถูกแล้วเนี่ย แล้วไปลบทำไมอ่ะ ทำไมท่านปล่อยให้เราลบอ่ะ เราว่าเราเขียนถูก กลับมากตะเท่าไหร่แล้ว29จบแล้ว ตารางนี้มีประโยชน์นะเรารวมให้ท่านเลยเผื่อ นานๆออกสักทีหนึ่ง อันนี้คือทวารเท่าไหร่ครับ3ก็คือกายะ ทวาร วจีทวารและ มโนทวาร กายทวาร จำแนกโดยอกุศลเท่าไหร่ครับเจเท่าไหร่2มหากุศลเจเท่าไหร่เนาะ8มหาคตะ กุศล9ตรงนี้รวม ถามว่ากายะ ทวารอกุศลเกิดทางกายได้ไหมเนาะ ได้ไหม ได้ ท่านอย่าดูชีตตอบนะ ตอบตามความเข้าใจนี้ดีกว่าถ้าดูชีตตอบไม่มีประโยชน์หรอกอ่านชีตแล้วตอบ ถึงตอบถูกก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอ่านชีตตอบเราพิจารณาตามนี้เนาะ เกิดกายทวารเกิดทางมหากุศลได้ไหม ได้ เจริญฌานเกิดทางกายเปล่า ใจอย่างเดียวครับไม่ได้เกิดทางกายเลยครับอันนี้คนเข้าใจผิดเยอะนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ สมถวิปัสสนาสำเร็จทางใจครับ แล้วตรงนี้เกิดไม่ได้ มรรคตะเกิดทางกายไม่ได้ วจี ได้ได้ไม่ได้ ส่วนมโนได้หมดไหม ได้อันนี้รวมเป็น20 20 29ตรงเนี้ยปีที่แล้วออกสอบอยู่ติ่งนิดเดียวเองถามว่าโลกุตตรกุศลเจตนา หายไป4ดวงใช่ป่ะ โลกุตตร กุศลเจตนาเท่าไหร่ จริงๆเจตนาทั้งหมดมี33ป่ะ อันนี้หายไป4ป่ะ ถามว่าโลกุตตรกุศลเจตนา เป็นชื่อว่าบุญไหม ชื่อว่าบุญแต่เป็นปุญญาภิสังขารเปล่า ไม่เป็นเพราะปุญญาภิสังขารต้อง29ดวงเท่านั้น ชื่อว่าบุญก็จริง แต่ทำไม ไม่จัดเป็นอะไร ไม่จัดเป็น ปุญญา ภิสังขาร เพราะไม่ให้ก่อเกิดภพชาติมีแต่การทำลายภพชาติเท่านั้น อันนี้เขาสับคราวที่แล้วออกไป ให้ เกิดภพชาติ มีแต่อะไรคะมีแต่ ทำลาย ภพชาติเท่านั้น อัน
โลกุตตรกุศลเจตนาสี่คืออะไร
มรรคกุศลสี่ <laughs> ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ครับนี้ โลกุตตระ8เนาะอันนี้ มรรคกุศลเจน4ผล4ส่วนกิริยาอยู่ไหนกระโดดขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในโลกุตตระไม่มีกิริยาเลยนะ งั้นบุคคลสำเร็จแล้วต้องไปมหากริยาทั้งสิ้นนะ พระสารีบุตรหลังจากเป็นพระอรหันต์แล้วท่านเป็นมหากริยาตลอดไหม อาสีติสาวกเป็นมหากริยาหมดไหม หมดทุกคนพระเจ้าก็เป็นมหากริยาไหม เป็นมหากริยาหมดเลยครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นโลกุตระจึงไม่มีกิริยาครับ ก็เวลาสำเร็จมรรคผลปัจจเวกวิถีแรกต้องเป็นมหากริยาป่ะ ตลอด45ปีสอนด้วยตรงนี้ตลอดเลยเนาะ สรุปอีกหนึ่งตาราง การจำแนกอภิสังขาร3โดยทวาร3อันนี้ตารางผมว่าดูง่ายดีไหมออกเลยง่ายอ่านเนี่ยงง จำแนกอภิ สังขารเท่าไหร่ครับ3โดยทวารทั้ง3คำว่าอภิสังขารต้องหมายถึงอะไรละ อันนี้อภิสังขารมารป่ะจึงหมายถึงปุญญาอปุญญาอาเนนชา มีอปุญญา ภิ สังขาร ถ้าส่งผลในปฏิสนธิการได้แก่อกุศลเจเท่าไหร่ ปฏิสนธิการ11เว้น อุทธัจจะ ถ้าเป็นบริการได้แก่อกุศลเจเท่าไหร่12ไหม12ปุญญาภิสังขารมี13ดวงถูกหรือเปล่า แม้คนที่เจริญได้รูปฌานก็เป็นปุญญามะ แต่คนที่เจริญในอรูปได้เป็นอะไรอเนนชาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวป่ะ คนนี้มาดูตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อันนี้เป็นรูปหรือเป็นอรูป เป็นอะไรครับ รูป แล้วตรงนี้เป็นรูปหรืออรูปตรงนี้ชื่อว่าอะไร ตรงนี้ดวงนี้ชื่อว่าอะไร เนวะ เนวะแล้วนี่อะไร นี่อะไร เนวะผิดต้องเป็นบอกเนวะกิริยา เราเขียนให้ท่านงงนั่นแหละ เพราะปกติสัญญาเรามาก่อนเลยป่ะ ที่ต้องการให้ท่านรู้ว่าเวลาเดินสัญญามาก่อนปัญญาป่ะ ยกเป็นสัญญาตั้งรอเลยป่ะ ว่าเดี๋ยวฉันยกแล้ว เดี๋ยวฉันก็ย้ายสัญญาตั้งเดี๋ยวอีกสัญญารู้แล้วเดี๋ยวมันต้องกระทบละ กระทบ มันที่เราเขียนตรงนี้สัญญาท่านต้องมาลงนี้ก่อนป่ะ ค่อยต้องวงดวงนี้ไป ถ้าลงดวงนี้งงเพราะสัญญามันสับสน เราเลยทำให้ท่านสัญญาเราจึงให้ท่านรู้ว่าท่านเอาสัญญาเป็นที่ตั้งเวลาปฏิบัติสัญญาเอาไปกินปฏิบัติไม่ได้เพราะสัญญาเป็นวิปลาสป่ะ อยู่ใน12วิปลาสนะสัญญาวิปลาสอ่ะ ถามว่าปฐมทุติตติเนี่ย ตรงเนี้ย มีปฏิภาคคณิมิเป็นอารมณ์นะ ถามว่าอันนี้รูปปัญจมฌานป่ะ ทำไมพระอนุรุทธาจารย์จึงต้องเยื้องภาพของอรูปมาอยู่ตรงฐานของปัญจล่ะ เคยสงสัยไหมทำไมเอาภาพนี้ไว้ตรงนี้ไปไม่เอาภาพตรงนี้ล่ะ เพราะว่าองค์ฌานเท่าไหร่ เสมอกันได้อะไรหมด คัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวว่า รูปฌาน ข้ามโดยอะไร ข้ามจากองค์ฌานหยาบ ใช่ป่ะข้ามจากองค์ฌานหยาบ แต่อารูปไม่ได้ข้ามองค์ฌานข้ามจากอารมณ์ อันนี้ต้องข้ามจากองค์ฌานป่ะ มัน ในรูปต้องข้ามจากองค์ฌานนะ องค์ฌานหยาบสุดก็เหลือเท่าไหร่4 3 2แต่อารูปไม่ได้ข้ามองค์ฌานเพราะองค์ฌานข้ามได้อีกนะ เพราะเหลือ2แล้วต้องข้ามจากอารมณ์ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรกสิ นุคา อากาสา นัตถิภาวะอากินงั้นพวกนี้เป็นอารมณ์หมดไหม มันอรูปต้องข้ามจากอารมณ์ แต่รูปฌานต้องข้ามจากองค์ฌาน คนนี้ถามท่านใหม่ ถามว่ารูปทั้งหมดเนี้ยมีรูปปฏิภาคเป็นอารมณ์ป่ะ ยังมีรูปอยู่หรือเปล่า มีแต่ตรงนี้ทิ้งรูปหรือยัง มีรูปไหม เพราะฉะนั้นอเนนชาไม่มีรูป ปกติมีรูปหวั่นไหวเพราะรูปไหม นั้นปัญจมัชฌารูปทั้งหมดหวั่นไหวไหม อรูปมีรูปหรือเปล่า จึงไม่หวั่นไหวเลยใช้ว่าอเนนชาพิสางขังอกุศลเจตนาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวครับ เพราะไม่มีรูปเป็นอารมณ์ นั้นคนที่เข้าอารูปฌานตะโกนใส่หูฌานหลุดไม่หลุด ปฐมหลุดไม่หลุด ทุติ ตเตจโต ปัญจ ไม่หลุด คนตะโกนเท่าไหร่ ไม่หลุดออกจากฌานตรงนี้แหละที่สมัย พรรษา15พระองค์เดินทางที่ไปปรินิพพานที่กุสินารานนะ ที่แม่น้ำกักกุธานที รูปปุกสามัลลบุตรเนี่ยมาเจอพระเจ้าที่ถวายผ้าทองสองผืน และผ้าห่มพระ อานนท์บอกโหข้าแต่พระองค์ วันนี้พระองค์สีดัง ทองผ่องอำไพ พระเจ้าอานนท์รู้ไหมสองราตรีเราย่อมมีผิวอย่างนี้ราตรีแห่งการตรัสรู้สอุปา กับราตรีคืนนี้อนุปาเราย่อมได้มีสีทองผ่องอำไพทั้งคู่ วันนั้นลูกปุกกุสามัลละบุตร เป็นลูกกษัตริย์มัลละนะมหาพุทธเจ้าที่นี่ เขาบอกว่าข้าแต่พระเจริญที่เนี้ยกุกับกุทานนาทีอาจารย์เขาคืออาราดาบอกก็เป็นอาจารย์เขานะ ว่า เขาเคยนั่งที่นี่เข็นเกวียน500เล่มผ่านไป เสียงดังมากเราถามอาจารย์ว่าอาจารย์เราตื่นหรือเปล่าอาจารย์ไม่ตื่นอาจารย์หลับเหรอไม่หลับ แต่อาจารย์ได้ยินเสียงอาจารย์เราสุดยอดมาก พระเจ้าตรัสว่า สมัยหนึ่งเราอยู่โดมะเดื่อ โดมะเดื่อฟ้าผ่าแรงมาก โคตาย4คนตาย2คนวิ่งมาถามเราว่าเราตื่นเราไม่ตื่น เราหลับเหรอไม่ได้หลับแต่เราไม่ได้ยินเสียงเช่นกัน กำลังพูดถึงอเนนชาสมาธิครับอเนนชาสมาธิคือเอาอรูปฌานเป็นบาทนั่นเองจึงถูกบล็อกเสียงทั้งหมดตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด เนาะงั้นตรงเนี้ยใครได้ฌานต้องหลุดหมดนะ แล้วคนได้ฌานถือว่าได้พรหมจรรย์แล้วยังตรงนี้ ได้ยังพรหมจรรย์ ได้ยังคนได้ฌานได้เป็นพรหมจรรย์ยัง ได้ยัง พรหมจรรย์ได้ยัง ทำไมอ่ะ ก็นี่เป็นพรหมป่ะ งั้นสายพรหมจรรย์หมายถึงสมถะป่ะ ถ้าไม่สมถะเราก็เรียกจันทร์อย่างเดียวแต่ไม่ต้องมีพรหมข้างหน้า เขาก็บอกชัดอยู่แล้วว่าพรหมจรรย์ก็ต้องเป็นสายสมถะเปล่า ท่านงงแล้วอุตส่าห์เขียนตรงนี้ พรหมจรรย์หรือเปล่าล่ะ พรหมจรรย์คือสายสมถะเปล่า ทุกครั้งพระองค์ทรงสอนสมถะก่อนนะเปล่า ตรงนี้คือเรียกพรหมจรรย์ และหลังจากนั้นพระองค์เธอจงทำพรหมจรรย์และกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ก็คำว่าหลังจากได้พรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์คือวิปัสสนายัง ก็เอาพรหมจรรย์มาเป็นบาทเจริญวิปัสสนาต่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ไง ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นคำว่าพรหมจรรย์หมายถึงสายสมถะจึงมีคำว่าพลข้างล่างไง ถามว่าคนพวกนี้ออกจากกามหรือยัง หรือยังไม่ออก อย่าเอาเราเป็นที่ตั้ง พวกเราอ่ะออกจากบ้านไม่ได้ออกจากกาม ประกาศการจริงปฏิบัติเนคขมมะเนคขมมะเนคขมมะคือคนออกจากกามหรือยัง ออกจากกามแต่เราออกจากบ้านงั้นเราจะประกาศ ขอเชิญผู้ปฏิบัติ ผู้ออกจากบ้าน ประกาศภาพใหญ่เลยเนคขมมะ เราบอกหน้าขำนะ ไม่ใช่เนคขมมะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับเนคขมมะ ทำไมเขาไม่ออกจากกามอ่ะเราไม่เข้าใจหรือยังติดกามอยู่ เขาก็ติดกามอยู่เขาตายเขาก็ต้องลงกามสิ ก็ในเมื่อเขาไม่มีกามแล้วเขาตายเขาต้องไปพรหมโลกไงแล้วตัวที่ทำให้หลุดจากกามคือตัวไหนล่ะ เอกัคคตาไงละกามฉันทานิวรณ์น่ะ ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่า ที่ทำหน้าตางงงงจริงหรืองงเล่น งงจริงๆหรืองงเล่นๆโอเคงงจริงจะอธิบายต่อ นี่ในชั้นมัตติหรือเปล่า ที่ไม่มีคือเรียนไม่ถึงเพราะโควิดมาเลยรีบเรียนรีบสอนรีบจบมีครับ วิตก วิจารปีติสุข เอกคตาวิตกละอะไร ละอะไร ละพยาปาทะละอุทธัจจะ ละอะไรกามฉันทะ ถามว่าในที่สุดตัวนี้อยู่ยงคงกระพันไม่เคยถูกละเลยใช่หรือเปล่า อย่างพวกนี้ถูกละหมดไหม วิตกวิจารถูกละเกลี้ยงแต่ตัวเดียวที่ถูกละคือตัวนี้ครับคือเอกัคคตา เวทนายังถูกละสี่รอบไหมล่ะ ละทุกกายออกหรือยัง ตัวนี้เหลืออุเบกขาเปล่าล่ะ หรืออุเบกขากับเอกคตาแสดงว่าละทุกกายไปยัง ละสุขกายหรือยัง ละสุขใจยัง ละทุกกายยัง ละทุกใจยัง เอาใหม่ มือแต่ละที่จะ4 โมงอยู่แล้ว นี่เป็นอุเบกขาเปล่า แสดงว่าละทุกกายไปยัง ถ้าไม่ละก็ต้องบอกว่าเหลือ ทุกข์กับอุเบกขาสิ ก็มันเหลือสุดท้ายเป็นไรล่ะ ละวิตกทั้งคู่นะก็คือละทุกกาย นี่ละอะไร ทุกใจนี่ละอะไร สุขกาย ส่วนนี้ละอะไร ตรงนั้นเมื่อละสี่อย่างตรงนี้เหลือเพียงแค่อะไร แก่เอกตาไง แสดงเวทนาห้าถูกละไปเท่าไหร่ สี่แล้วเวขาแต่ตัวที่ไม่ถูกแตะตั้งแต่ต้นเลยคือเอกคตา ให้เอกคตาคือละกามฉันทะเปล่า เมื่อละกามแล้วเขาจะลงมากามอีกนะ เมื่อละกามเขาถึงเรียกพรหมจรรย์นะเปล่า ใช่เปล่าใช่ก็เรียกพรหมจรรย์เขาเลยเรียกเนกขัมมะ พระเจ้าบอกว่าเธอ แล้วสอนพยาศะอยู่ในอนุปุพพิกถาด้วยเปล่า ฐานกถาศีลกถา ทานศีลเนก สักสกกถาเนกขมมกถา ใช่ไหมเนกขมมะก็มีครับงั้นสิ่งที่ดีสุดการปฏิบัติได้วิปัสสนาต้องเข้าถึงพรหมจรรย์ก่อนเปล่า ถ้าไม่ละกามตายไม่ตาย ตายสันโดษไม่สันโดษ ถ้าไม่ละกามสันโดษไหม สู่ป่าได้หรือเปล่า ตายอย่างเดียวฮะ ภิกษุบางรูปขอพระเจ้าสู่ป่าพระองค์ไม่ให้บอกว่าเธอยังไม่สันโดษเธอต้องละกามก่อนเข้าป่าเพราะฉะนั้นคนที่เข้าป่าสายสมถะทางศีลวิปัสสนาเข้าไปตายอย่างเดียว แม้อยู่คนเดียวก็ตาย ปฏิบัติสำนักหนึ่งปิดห้องส่งอาหารอย่างเดียวสันโดษไหม ตายเพราะคนเดียวแต่มีกามคุณเนี่ยยิ่งตายเข้าไปใหญ่ นั้นคนที่ไม่มีกามอ่ะแม้อยู่ล้านคนก็สันโดษ สันโดษไม่ใช่ปีกวิเวกไปบังคับอยู่คนเดียวแล้วว่าสันโดษไม่ใช่ เดี๋ยวนี้สันโดษแล้วสันโดษอะไรอ่ะ สันโดษอะไรบอกมันดีๆสันโดษอะไร อยู่คนเดียวแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ไปต่างจังหวัดสันโดษ
อาจารย์คะขออนุญาตนะคะ เชิญจะไข่